ดีค่ะ มาค่ะวันนี้ เมนูแซ่บๆอีกแล้ว
อะไร
ลาบสไบนางนะคะ นี่ ลาบสไบนาง ขออนุญาตใช้มือด้วยค่ะ สไบนางอวบๆกรอบๆกรุบ
อบ
ๆร้านเจเล็กนะคะ เจเล็กหมึกสดนะคะ เจได้มาจากตลาดนัดวันศุกร์นะคะ นี่กรุบๆเด้งๆเลยนะ
ว้ายเดี๋ยวก็มืดแล้วพาผมไปอะไรอะไรไม่ได้ติดหน้า ตุ่มอะไรอ่ะ
ซิมก่อน อันนี้พังหยัง ใครรู้ช่วยบอกที มันมากับพักอัน กับลาบหอมแดง อืม ขนาดใส่กับหอมแดง ข้าวเหนียวเฮ็ดตอนน้อยพุทธตอนน้อย อืม ไปตอนน้อยพุทธนะอืม อืม อืม อันนี้จะพังอย่างคำโตๆอืมแซ่บค่ะ อืม กับหอมแดงเข้ากันเข้ากัน เออ แซ่บค่ะ